ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะและเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองฮะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ แปดสิบเก้า ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะฮะซึ่งในเทปนี้เนี่ยก็จะเป็นการสรุปผลแล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึกใหญ่ประจำเดือนกันยายนจากทางสมาคม AEW อย่างศึก All Out สองพันยี่สิบสาม นั่นเองฮะ มันออกจะเป็นอะไรที่วายป่วงอยู่พอสมควรเลยนะคะสำหรับการจัดแมตช์การ์ดมวยปล้ำหญิงในศึก All Out ปีนี้เพราะมันเป็นอะไรที่มองออกได้แบบชัดเจนมากๆเลยล่ะว่าสมาคม AEW เนี่ยกำลังแก้สถานการณ์ของลีกมวยปล้ำหญิงตัวเองแบบขายผ้าเอาหน้ารอดอยู่คือต้องขออธิบายแบบนี้ฮะว่าตามปกติแล้วเนี่ยในศึกใหญ่ของสมาคม AEW มันจำเป็นต้องขออนุญาตใช้คำว่าจำเป็นนะจำเป็นที่จะต้องมีแมตช์มวยปล้ำหญิงอยู่สองแมตช์เป็นอย่างน้อยนะฮะเพื่อไม่ให้โดนแฟนมวยปล้ำหญิงแบบพวกกูเนี่ยด่านะคะคือแมตช์ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์โลกหญิง AEW กับแมตช์ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ ที บี เอส อันนี้เนี่ยคือปกติแต่ว่าถ้าน้อยกว่านี้คือต่ำกว่ามาตรฐานแล้วจะโดนกูด่าแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีศึก All In กับศึก All Out จัดขึ้นติดต่อกันภายในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ถ้าเกิดว่าเอาทุกแมตช์มวยปล้ำหญิงที่เราได้ว่ามาเนี่ยไปกองเอาไว้ที่ศึก All In หรือว่าศึก All Out อย่างเดียวแล้วนะคะแล้วอีกศึกหนึ่งจะไม่มีแมตช์มวยปล้ำหญิงเลยแบบนี้เนี่ยมันก็จะดูน่าเกลียดเกินไปหน่อยเนาะถ้าอย่างนั้นก็แก้ปัญหาแบบขวานผ่าซากด้วยการจับมันหั่นแบ่งครึ่งแมตช์หนึ่งไปปล้ำในศึก All In แล้วอีกแมตช์หนึ่งไปปล้ำในศึก All Out ก็แล้วกันเออให้มันได้อย่างนี้สิแล้วทีนี้เนี่ยในศึก All Out มันไม่ได้มีแค่แมตช์ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ ที บี เอส อย่างเดียวไงมันดันมีแมตช์มวยปล้ำหญิงในช่วง pre-show เพิ่มเข้ามาแบบจับยัดด้วยอีกหนึ่งแมตช์ด้วยกันนะคะให้กลายเป็นสองแมตช์คือก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีนะอย่างน้อยมันก็ไม่ได้มีแมตช์มวยปล้ำหญิงแค่แมตช์เดียวแต่เราอยากจะบอกว่าเราก็คงจะไม่ขอชื่นชมในเรื่องนี้หรอกนะเพราะยังไง มันก็ไม่ได้มากไปกว่าที่สมาคม AEW เคยทำเมื่อปีถึงสองปีที่ผ่านมาเลยอะฮะก็อย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้อะว่าสองแมตช์คือมาตรฐานหนึ่งแมตช์คือต่ำกว่ามาตรฐานแต่ถึงแม้ว่าเราจะบ่นอุบอิบถึงเรื่องปริมาณของแมตช์แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพของแมตช์มันจะไม่ดีตามไปด้วยนะคะอันนี้คือบ่นพอเป็นพิธีก็แล้วกันเนาะเพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันทำออกมาได้ขี้ริ้วขี้เหร่น้อยกว่าแมตช์มวยปล้ำหญิงในศึก All In ซะอีกนะคะเดี๋ยวยังไงรายละเอียดในการ recap แล้วก็รีวิวเนี่ยเราจะเอาไว้พูดถึงกันในช่วงถัดไปของรายการ Wrestling Mode เทปนี้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปเข้าสู่ช่วงถัดไปกันเนี่ยเราขออนุญาตแวะมาประชาสัมพันธ์กันเล็กน้อยนะคะสั้นๆไม่ยาวมากกับการเปิด pre-order เสื้อยืด The Catbian ในคอลเลกชันที่สองของเรานะคะซึ่งได้ทำการเปิดรอบเก็บตกไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนแล้วก็เดี๋ยวจะสิ้นสุดลงในวันที่สิบห้ากันยายนนะคะสำหรับใครที่พลาดในรอบแรกไปนะคะรอบที่สองอย่าพลาดอีกก็แล้วกันยังไงถ้าหากว่าสนใจสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดต่างๆกันได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook The Catbian รวมไปถึงสั่งด้วยนะคะถ้าจะสั่งเนี่ยยังไงทาง inbox เข้าไปได้เนาะรอบนี้ยังคงได้ของแถมของแจกเหมือนเดิมอีกด้วยนะคะยังไงถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยก็ขอความกรุณามาอุดหนุนกันสักหน่อยนะคะถือว่าเป็นการ support ช่องของเรารายการของเรารวมไปถึงตัวของเราในอีกช่องทางนึงแต่ว่าได้ของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะยังไงก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละฮะสำหรับศึก All Out ในครั้งนี้ก็ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าแล้วละฮะในวันอาทิตย์ที่สามกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองโดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนาม United Center เมืองชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองฮะ และสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึก All Out สองพันยี่สิบสาม นะคะก็จะมีทั้งหมดสองแมตช์ด้วยกันได้แก่นะคะแมตช์แรกจะเป็นแมตช์แท็กทีมหญิงหกคนระหว่างทีมของฮิคารุชิดะวิลโลไนติงเกลแล้วก็สกายบลูนะคะกับทีมของอาซิน่าเมอร์ซิเดสมาติเนสแล้วก็ไดอาเมนเต้นะคะซึ่งแมตช์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วง Zero Hour Pre-Show นั่นเองค่ะส่วนอีกแมตช์หนึ่งเนี่ยจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์ ที บี เอส ระหว่างคริสแตนลันเดอร์ซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับ Ruby Soho เอาละฮะ เรามาเริ่มกันที่แมตช์นี้กันก่อนเลยดีกว่าเนาะแมตช์ที่ดูเหมือนว่าจะถูกจับยัดเข้ามา แต่ก็ถือว่าเป็นการมอบ airtime มอบสปอตไลท์ให้กับนักมวยปล้ำหญิงหลายๆคน ที่อาจจะไม่ค่อยได้ขึ้นปล้ำใน Pay-Per-View สักเท่าไหร่ก็แล้วกันเนาะมองไปในทางที่ดีแบบนั้นก็แล้วกันฮะ กับแมตช์แท็กทีมหญิง หก คนในช่วง Zero Hour Pre-Show นั่นเองฮะสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ ทีมของฮิคารุชิดา วิลโลไนติงเกล แล้วก็สกายบลูนะคะ สามารถเอาชนะทีมของอาซิน่าเมอร์ซิเดสมาติเนส แล้วก็ไดอาเมนเต้ไปได้นะคะ โดยที่สกายบลูเนี่ย สามารถจับไดอาเมนเต้ใส่ท่า Code Blue จนสามารถจับกดจนนับถึง สาม ไปได้นะคะทำให้ทีมของฮิคารุชิดา วิลโลไนติงเกล แล้วก็สกายบลูเนี่ย กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ไปนั่นเองฮะ เป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้โอเคดีเลยนะสำหรับช่วง Zero Hour Pre-Show แบบนี้เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนแมตช์ที่ถูกจับยัดเข้ามาในวินาทีสุดท้ายก็ตามนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไร หรือเป็นเพราะว่าโทนี่ขานโดนสื่อจี้ถามเรื่องที่ว่าทำไมถึงได้มีแมตช์มวยปล้ำหญิงน้อยตลอดหรือเปล่า ในงานแถลงข่าวหลังจบศึก All In อืม แต่ต่อให้ใช่หรือไม่ใช่เนี่ย ก็ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรนะคะ ในเมื่อมันก็ไม่ได้ดึงให้ภาพรวมของลีกมวยปล้ำหญิงในศึกใหญ่นี้เนี่ยดูดีขึ้นแต่อย่างใด มันก็แค่กลับไปมีสองแมตช์เหมือนก่อนหน้านั้นที่เป็นมาตรฐานปกติแค่นั้นเองอะเข้าใจใช่ไหม แต่ก็เอาเถอะฮะ เอาเป็นว่าในแมตช์นี้เนี่ยก็จบลงด้วยการให้น้องฟ้าซึ่งเป็นคนชิคาโกเก็บชัยชนะไปได้ด้วยนะ ซึ่งก็ถือว่าจบแมตช์แบบเอาใจเจ้าบ้านนั่นแหละ เพราะว่าสถานที่จัดศึกนี้เนี่ยก็คือชิคาโกนั่นเองนะคะแต่แอบเสียดายนิดหน่อยนะ ตรงที่ว่าตอนจบของแมตช์นี้เนี่ยจังหวะในการใส่ท่า Code Blue ของน้องฟ้ายังทำออกมาได้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะและอีก สองสาม คนที่มีจังหวะการปล้ำในแมตช์นี้ที่แอบป่วงๆไปนิดหน่อยนะคะ คือวิลโลไดอาเมนเต้แล้วก็ป้าเบนนะคะ แต่ก็โอเคฮะไม่เป็นไร พวกเธอไม่ได้ปล้ำผิดคิวบ่อยจนน่าโมโหอะไรขนาดนั้นนะ คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรายังมองว่านักมวยปล้ำหญิงแต่ละคนก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองออกมาได้ดีอยู่นะ อ่ะทีนี้เราขอนอกเรื่องบ้าง เราชอบที่อาซีน่าเนี่ยพาบิลลี่สตาร์กออกมายืนเป็นกำลังเสริมอยู่ข้างเวทีด้วยนะ เพราะเราจะบอกว่า เราเนี่ยแม่งโคตรชอบ storyline ของอาซีนากับบิลลี่ที่กำลังเกิดขึ้นในสมาคม Ring of Honor ตอนนี้มากๆเลยนะคะ มันทำให้เราได้เห็นรูปแบบของมิตรภาพแปลกๆที่ได้ก่อตัวขึ้นระหว่างอาซีนากับบิลลี่ แล้วก็ยังได้เห็นมุม soft ๆของอาซีนาที่ก่อนหน้านี้เธอ dominant มาโดยตลอดนะคะถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยเธอก็ยังจะเป็น heel อยู่ก็ตามที แต่การที่มันอนุญาตให้เธอมีมุมอื่นนอกจากมุมโหดๆบ้าๆบอๆที่เห็นกันเป็นปกติอยู่แล้วอะเออมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ คือถ้าหากว่าใครยังไม่เคยดูเนี่ย อันนี้เราแนะนำว่าต้องไปดูนะ แม่งเป็นอะไรที่โคตรน่ารักเลย แล้วแล้วแล้วเราก็ชอบความเป็นคู่ tag team กันแบบโคตรจริงจังของป้าเบนกับไดอาเมนเต้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าสมาคม AEW จะไม่ได้มีลีก tag team หญิงเป็นจริงเป็นจังก็ตาม แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยใส่ชุดคู่ออกมาปล้ำด้วยกันเลยนะในแมตช์นี้เนี่ย เออ แต่จะบอกว่า เอ้ย เราไม่ ship สองคนนี้นะ คือเขามีเมียแล้วทั้งคู่อ่ะ ไม่ ship ship ไม่ได้ เออ ก็มองว่าออกแนวเป็นพันธมิตรเลสเบี้ยนกันมากกว่ากันแล้วกันเนาะ ซึ่งเราชอบนะคะ จากใจของเลสเบี้ยนคนหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า ดาวด้วยกันนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่อะไรที่มันออกจะเป็นจริงเป็นจังกันบ้างดีกว่า หรือเปล่า เอาเป็นว่าแมตช์ที่ สอง นี้เนี่ยจะเป็นแมตช์ชิงแชมป์ ที บี เอส ระหว่างคริส สแตทแลนเดอร์กับ Ruby Soho นั่นเองค่ะ และสำหรับผลของแมตช์นี้นะคะคริส สแตทแลนเดอร์สามารถเอาชนะ Ruby Soho ไปได้นะคะ หลังจากที่ Ruby Soho เนี่ยจับคริส สแตทแลนเดอร์ใส่ทั้งท่า Future Kick แล้วก็ Destination Unknown ไปแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถจับกดจนนับถึง สาม ไปได้นะคะ Ruby Soho ที่อับจนหนทางเนี่ยจึงหันไปพึ่งพากลโกงเหมือนกับที่ผ่านมา ในขณะที่ Saraya นะคะกำลังช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของกรรมการอยู่นั้น เพื่อให้ Ruby Soho ไปหยิบกระป๋องสเปรย์ออกมาได้ แต่ยังไม่ทันไรยังไม่ทันจะได้ใช้เลยนะคะ Toni Storm อีกหนึ่งสมาชิกของทีม Outcast ก็ได้มุดออกมาจากใต้เวที แล้วก็แย่งกระป๋องสเปรย์จากมือของ Ruby Soho ไปนะคะคริส สแตทแลนเดอร์สบโอกาสจึงจับ Ruby Soho เนี่ยใส่ท่า Sunday Night Fever ทันทีฮะ จนสามารถจับกดจนนับถึง สาม ไปได้ ทำให้คริส สแตทแลนเดอร์กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ยังคงสามารถรักษาแชมป์ ที บี เอส ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมฮะ เคยบอกเอาไว้แล้วใช่ไหมว่าโทนี่นี่แหละจะเป็นตัวการที่ทำให้รูบี้ชวดแชมป์แล้วเป็นไงล่ะออกมาเป็นแบบที่เราพูดเอาไว้เป๊ะๆอย่างกับว่าเราเป็นคนไปนั่ง booking แมตช์นี้เองเลยนะคะล้อเล่นนะคะล้อเล่นเราคิดว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังหลายคนเนี่ยก็น่าจะคาดการเอาไว้ได้อยู่แล้วแหละว่าสถานการณ์เนี่ยมันน่าจะออกมาในรูปแบบแล้วก็แนวทางนี้นี่แหละในเมื่อช่วงหลังมานี้เนี่ยสมาคม AEW ขยันขยี้กิมมิกดาราสาวย้อนยุคสติแตกของโทนี่สักขนาดนั้นนะคะแล้วโทนี่แกก็ดันตีบทแตกซะด้วยสิเราเนี่ยโคตรชอบเลยนะคะนี่เป็นสิ่งที่เราชอบมากชอบที่สุดแล้วตั้งแต่ที่กลุ่ม Outcast ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเลยนะคะคือการได้ติดตามดูวิวัฒนาการจากคนปกติไปเป็นคนเสียสติของโทนี่นี่แหละเอาล่ะเราคิดว่าเราควรพักเรื่องของโทนี่เอาไว้ที่ตรงนี้พอนะคะแล้วเราควรย้ายไปพูดถึงเรื่องตัวแมตช์กันบ้างดีกว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ดีนะนี่แหละคือผลลัพธ์ของการมอบเวลาให้กับแมตช์มวยปล้ำหญิงแล้วก็นักมวยปล้ำหญิงให้ได้ใช้กันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่จำกัดจำเขี่ยแบบไม่กี่นาทีจบเหมือนที่แล้วมานะคะคริสกับรูบี้มีเคมีบนเวทีที่ดีเลยนะทั้งคู่สามารถช่วยกันสร้างแมตช์ที่มี performance ลื่นไหลไม่ติดขัดสนุกแล้วก็มีคุณภาพแบบนี้ออกมาได้แบบไม่ยากแล้วก็ไม่ต้องใช้ความพยายามมากอีกด้วยนะคะคือส่วนตัวเราเนี่ยมีอยู่หลาย sequence อยู่เหมือนกันนะที่เราค่อนข้างจะชอบในแมตช์นี้ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยมันก็มักจะมาจากฝั่งของผู้ท้าชิงอย่างรูบี้ทั้ง combo เตะเป็นชุดหรือว่า combo ท่าใหญ่ๆพริ้วๆอย่าง Poison Rana หรือ Hurricane Rana อะไรพวกนั้นน่ะเออมันเจ๋งมากเลยนะแล้วมันก็ได้ทำให้ตัวของรูบี้เนี่ยดูไม่แย่สักเท่าไหร่ในสายตาของเรานะคะพอได้เห็นเธอสู้ยิบตาขนาดนั้นแล้วอะแต่มันก็ดูไม่แย่แบบนั้นได้อยู่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะเพราะหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยคริสก็สามารถยึดโมเมนตัมกลับมาเป็นของตัวเองได้จากการที่โดนท่าไม้ตายของรูบี้ไปถึงสองท่าแต่ก็ยังไม่เป็นอะไรมากนะฮะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออคริสเนี่ยเป็นแชมป์ที่อึดถึกทนของจริงนะเป็นแชมป์ที่ดูเก่งจริงดูน่าเชื่อถือจริงคือทั้งคุณภาพของแมตช์แล้วก็คุณภาพของนักมวยปล้ำมันเหมาะสมแล้วนะคะกับแชมป์ ที บี เอส เส้นนี้อ่ะและเราเชื่อนะคะว่าคริสเนี่ยจะสามารถลบชื่อเสีย แล้วก็กอบกู้ชื่อเสียงของแชมป์เส้นนี้ให้กลับมาได้นะคะหลังจากที่มันได้ถูกทำลายไปแบบป่นปี้โดยเจดคากิลแชมป์คนแรกของแชมป์เส้นนี้นะคะ หรือเอาเข้าจริงแล้วเราควรบอกว่าสร้างขึ้นมาใหม่ดีวะเพราะเอาเข้าจริงแล้วอะตั้งแต่เจดถือแชมป์ ที บี เอส มามันก็มันก็ไม่ได้ดีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะนึกออกไหมแล้วมันจะไปกอบกู้อะไรพวกนั้นกลับมาได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีตั้งแต่แรกอะเออว่ะเอาเถอะฮะยังไงก็ตามเราถือว่านี่เป็นแมตช์ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ ที บี เอส แบบที่มันควรจะเป็นจริงๆเป็นแมตช์ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ ที บี เอส แบบที่คนดูแบบเราเฝ้ารอที่จะได้ดูมันจริงๆอะฮะในที่สุดเราก็รู้สึกประทับใจกับการที่ได้ดูแมตช์ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ ที บี เอส สักทีนะคะในที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ สามจุดสองห้า ดาวด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเราคิดว่าเราควรจะมาแจ้งข่าวบอกกล่าวกันสักเล็กน้อยนะคะในเมื่อเทปถัดไปนะคะซึ่งจะเป็นเทปที่ เก้าสิบ พอดีของรายการ Wrestling Mode เนาะซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าถ้านับจากเทปที่ เก้าสิบ ซึ่งเราเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเทป recap แล้วก็รีวิวอีเวนต์พิเศษของสมาคม Impact Victory Road สองพันยี่สิบสาม เนาะก็นับถอยหลังอีก สิบ เทปจะครบ หนึ่งร้อย ตอนของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะฮะแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นกันเนี่ยเราต้องขอแจ้งให้ทราบนะคะว่าหลังจากเทปหน้าเทปที่ เก้าสิบ เป็นต้นไปเนี่ยเราขออนุญาตลาหยุดพักร้อนหรือจะเรียกว่าเข้าสู่โหมดจำศีลก็ว่าได้นะคะศึกใหญ่มวยปล้ำอีเวนต์พิเศษมวยปล้ำอะไรต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นหลังจากอีเวนต์พิเศษ Victory Road เราจะขออนุญาตแช่แข็งเอาไว้ยังไม่ทำการ recap หรือว่ารีวิวในรายการ Wrestling Mode นะคะเพราะว่าอะไรเพราะมันถึงเวลาที่เราจะต้องหนีหายไปเพื่อเตรียมตัวสอบปลายภาคแล้วนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สี่ในการเรียนมหาลัยของเราแล้วนะก็คือเดี๋ยวก็จะเรียนจบแล้วแหละอะไรหลายๆอย่างก็น่าจะดีขึ้นตารางชีวิตก็น่าจะไม่อัดแน่นเท่าทุกวันนี้แล้วก็น่าจะมีเวลามาผลิตรายการคอนเทนต์ให้ทุกคนได้แบบสม่ำเสมอจริงๆสักทีแต่ก็นะคะเอาเป็นว่าบอกเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันว่าเดี๋ยวเราจะหายไป คิดว่าไม่เกินสองเดือนนะคะก็คือเดือนกันยายนนี้นี่แหละแล้วก็เดือนตุลาคมนะคะกลับมาอีกทีนึงน่าจะเป็นเดือนสิบเดือนพฤศจิกายนเลยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเก็บตกย้อนหลังทุกอย่างที่เราได้แช่แข็งเอาไว้ให้อยู่ดีนะคะไม่ต้องห่วงอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าได้ดูแน่นอนและแน่นอนนะคะว่าเมื่อใกล้เข้าสู่ช่วงสิ้นปีแบบนี้แล้วเนี่ยก็ใกล้ได้เวลาของการจัดประกาศผลรางวัล Wrestling Mode Year End Award เช่นเดียวกันนะคะซึ่งรายละเอียดในปีนี้จะเป็นอย่างไรอะไรยังไงเนี่ยสามารถรอติดตามกันได้เลยนะคะแต่กระซิบบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าในปีนี้จะมีสาขารางวัลเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะขอเวลาให้เราแล้วก็ทีมงานไปเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจกันสักหน่อยนะคะยังไงเดี๋ยวเจอกันอีกทีเทปหน้าเทปหนึ่งแล้วก็จะขออนุญาตพักยาวๆสองเดือนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไว้มาเจอกันใหม่ยังไงเดี๋ยวเราขอบอกลาแบบจริงๆจังๆอีกทีนึงในเทปหน้าก็แล้วกันนะคะสำหรับเทปนี้เราก็ต้องขอแวะมาขอบคุณสำหรับสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะคะที่ได้กดสมัครสมาชิก YouTube Membership ของช่อง The Catbian เข้ามาเพื่อเป็นการสนับสนุนรายการ Wrestling Mode รายการนี้แล้วก็อาจจะรวมไปถึงรายการอื่นๆในเครือของช่อง The Catbian ด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอขอบคุณมากๆเลยฮะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในระดับแมวบ้านหรือว่าแมวป่าก็ดีพวกคุณคือท่อน้ำเลี้ยงหลักของช่องเราเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะสามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode ได้ทาง Facebook แล้วก็ X The Catbian เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode นั่นเองค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian สามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีกก็สามารถสนับสนุนได้นะคะโดยการโดเนททั้งผ่านทางบัญชีธนาคารแล้วก็ทาง True Money Wallet นะคะหรือจะเป็นช่องทางการสนับสนุนอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิก YouTube Membership อย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้นี้เนาะแล้วก็การกด Super Chat Super Thanks Super Sticker ต่างๆนานาให้กันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะยังไงถ้าสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้แล้วก็ถ้ากดเข้ามาให้กันเนี่ยก็จะรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีค่ะ